เจ็บปากหรือเจ็บขา
เจ็บปาก
ถ้าบอกเจ็บขามันจะเกี่ยวกับอ่านไหม
ไม่เจ็บปาก
ไม่ใช่เธอเป็นปากนกกระจิกเหรอ
ปากแตกแน่
ไปโดนอะไรมา
มันแห้งมันแตก
ข้อสุดท้ายนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์แล้วนะ ข้อใดหมายถึงเครื่องแต่งกายของนาฏศิลป์สากล กอไก่เครื่องแต่งกายประยุกต์ขอไข่เครื่องแต่งกายประเพณีคอควายเครื่องแต่งกายสร้างสรรค์งองูเครื่องแต่งกายตามความสะดวก นาฏศิลป์สากลน่ะ
งองู
ประยุกต์สิ
อายุ
ใช่ เครื่องแต่งกายนาฏศิลป์สากลก็คือเครื่องแต่งกายประยุกต์ อย่างเอาของไทยมาผสมอย่างที่เธอเห็นบ่อยๆ อย่างวงโปงลางสะออนเนี้ยก็คือเอาผ้าของอีสานมาประยุกต์เป็นแบบผสมศิลปะสมัยใหม่ ก็กลายเป็นแบบ modern ผสมอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า นาฏศิลป์สากลหรือว่าเครื่องแต่งกายแบบประยุกต์ เดี๋ยวนี้มีเยอะมากนะในประเทศไทยอ่ะ อย่างเอาผ้าไทยต่างๆ มาทำมาประยุกต์ทำนู่นทำนี่ทำเป็นอะไร เอาผ้าขาวม้ามาทำเป็นย่ามมาทำเป็นผ้ากันเปื้อนมาทำเป็นผ้าปูโต๊ะเหมือนกับที่กลุ่มเราทำอยู่ตอนนี้ทุกคนมาอุดหนุนเราได้ กลุ่มเราทำงานผ้าขาวม้าขายด้วยไง ถ้าใครที่เข้ามาดูเรา stream live จะรู้ว่าพวกเราสองคนเนี่ยทำเยอะมากทำหลายอย่าง ดี ไอ วาย ก็มีทำมันเกือบเกือบร้อยอาชีพอะ ประสบการณ์เนี่ยคือโชกโชนมากเลยล่ะ ลูกชายฉันอะนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนค่ำเนาะแต่ว่าไม่ใช่แบบแนวนี้นะ ถ้าเป็นตอนกลางวันอย่างนี้เราจะมีทั้งแบบสนุกที่มีสาระบันเทิงมีเกี่ยวกับการศึกษานะแต่ตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบแนว dance แนวเต้นแบบสไตล์ VJ Fuji นะคะทุกคนยังไงก็เข้าเข้ามากันนะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหลายหลายคนที่แอบส่องอยู่เนาะใช่ไหมไม่เข้ามาแอบดู แอบดูนะจ๊ะอะไรเงี้ยเรารู้แหละเนี่ย พอลงไลฟ์ปุ๊บมันจะบอกไงว่ามีใครแอบดู โอเค ลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Love you ทุกคนนะคะ Have a nice day. Bye. See you this evening about seven or eight p m. Good luck.